สวัสดีครับ ผมบิวนะครับจากร้าน BView Motorbike นะครับผมวันนี้นะมีรถมานำเสนอ 1 คันนะฮะ เป็นรุ่นนะครับ Kawasaki นะครับผม Z250 SL นะฮะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะฮะคันนี้เป็นปีรู้สึกจะ 17.19 นะครับผม ออกมาปี 19 เลยนะฮะเป็นตัว ABS นะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มนะฮะเครื่องยนต์สวยใสสะอาดมากดีมากพร้อมใช้งานนะฮะทางร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม ชุดสีเดิมๆนะฮะสีแดงเดิมเลย สีสดมากนะครับริ้วรอยน้อยมากๆคันนี้ มาพร้อมท่อแต่งนะครับของอาคานะฮะ ยางหลังดอกเต็ม แล้วก็ด้านหลังจะมีไฟเลี้ยวแต่งนะครับผมทำเป็นท้ายโล่งๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ติดป้ายทะเบียนไว้ตรงข้างใต้นะฮะ นี่ชุดสีสวยมาก ดูเลขไมล์นะครับผม กุญแจให้มา2ดอกครบนะคันนี้ ไมล์วิ่งมา 33,000 โลนะครับ คันนี้สวยมากนะครับเต็มๆแน่นๆดีนะฮะ พร้อมขี่ใช้งานเลย คันนี้นะครับพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะก็ติดต่อ add ไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ